สวัสดีครับ เรามาสรุปผลฟุตบอลอุ่นเครื่องคู่ระหว่างบาร์เซโลนานะครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้บาร์เซโลนาเองนะครับภายใต้การคุมทีมของฮันซิฟลิกไร้เงากำลังหลักหลายคน ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแพ้เกมอุ่นเครื่อง สอง เกมติดต่อกันบาร์ซ่านะครับชุดเด็กที่เคาะบอลได้ดีกว่าแมนซิตี้ชิงออกนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่เป่าวิกเตอร์หลุดเข้าไปซัดผ่านมือเอดิซอนอย่างสวยงามในนาทีที่ ยี่สิบสี่ และแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนะครับก็พยายามเร่งเครื่องในนาทีที่ สามสิบหก นะครับเป็นคาวินฟิลิปปั่นฟรีคิกด้วยขวาระยะ ยี่สิบห้า หลานะครับแต่ทางอินากี้เปย่านะครับบินเซฟไว้ได้ อย่างไรก็ตามนะครับสามนาทีต่อมายอสโกกวาดิโอนนะครับจ่ายบอลหักให้กับนิโก้โอลิวรี่นะครับวัย สิบเก้า ปีพาจบสกอร์เรือใบสีฟ้าตามตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ช่วงทดเจ็บ สี่สิบห้า นาทีบวก สอง เคราดแทงบอลต่อให้กับปาโบตอเรสหลุดเข้าไปยิงหักข้อเสียบเสาไกลส่งผลให้บาร์เซโลนาขึ้นนำอีกครั้งนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ต่อมาในช่วงครึ่งหลังนะครับก็ยังมีจังหวะให้เสียวอยู่บ้างเป็นจังหวะที่บาร์เซโลนาเกือบขึ้นนำจากจังหวะของโทนี่เฟอร์นันเดสนะครับแทงบอลทะลุให้กับวิกเตอร์แตะหลบสเตฟานออเตกานะครับแล้วพยายามยิงมุมแคบแต่ก็ยังไม่ผ่านมือในด่านมือสองของซิตี้ต่อมานะครับมาร์คเตโอโควาซิลโชว์ทักษะยอดเยี่ยมนะครับพาบอลกระชากจากหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองก่อนจะผ่านต่อให้แจ็คเกลิตหลุดเข้าไปซัดบอลด้วยซ้ายนะครับพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ตีเสมอเป็น สอง ประตูต่อ สอง ในนาทีที่ หกสิบ แล้วก็ทั้งคู่ทำอะไรกันไม่ได้นะครับหมด เก้าสิบ นาทีเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง